บ่อน้ำแห่งนี้ชื่อว่าบ่อทรัพย์ ที่คนในหมู่บ้านบ่อเตย อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา เชื่อกันว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ มีทรัพย์สมบัติจำนวนมากอยู่ในบ่อ ใครที่ต้องการมีทรัพย์สินเงินทอง ก็ให้อธิษฐานและโยนเหรียญลงไป จะได้สมความปรารถนา นอกจากนี้ในบริเวณเดียวกัน ยังมีรูปปั้นเจ้าป่าเจ้าเขา ซึ่งมีน้ำไหลออกจากข้อศอกอยู่ตลอดเวลา ไม่เคยหยุด และไม่ทราบที่มาของน้ำ
ก็ว่าบ่ทราบมันแต่ก่อนนั้นคนดุนนวดนะก็ว่าจะเป็นก็คนไฟซึ่งกันมันร่างกันเดินกันทองมันลอยอยู่บนปากบ่บ่บ่นี่บ่บ่ทราบมันนะบ่ซึ่งคนไปเห็น ซึ่ง คนเอานัวกันซึ่งกันนั้นก็มันจมไปเที่ยอันก็ว่าบ่ทราบ ก็ว่าปานนั้นนะ คุณแต่เล็กเนี่ยนะซึ่งก็อยากบ่ทราบว่าทราบมันอยู่ในปานนั้นนะ
นอกจากนี้บริเวณโดยรอบของชุมชน ยังมีแหล่งโบราณสถานอีกจำนวนมาก เนื่องจากเคยเป็นที่ตั้งของเมืองสงขลา ในช่วงก่อนพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสอง หรือช่วงพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ถึงพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เป็นที่น่าเสียดายว่าแหล่งโบราณสถานโดยรอบในชุมชนยังคงถูกละเลยขาดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และอาจเป็นไปได้ว่าคุณค่าทางประวัติศาสตร์และเรื่องเล่าของบรรพบุรุษผู้สร้างเมืองสงขลาอาจเลือนหายไปกับกาลเวลาตราบเท่าที่คนสงขลายังละเลยและไม่ให้ความสำคัญในการเรียนรู้ การดูแล และการฟื้นฟูมรดกที่บรรพบุรุษได้สร้างเอาไว้ นักข่าวพลเมือง กลุ่มเด็กดื้อรื้อฝัน รายงาน